ก็กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกันแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม roblox นี่เลยครับอันนี้ก็อยู่ใน map ทะเลแห่งมีมนะทุกคนก็แบบนี้ก็คล้าย Blox Fruits มากเลยนะทุกคนดูสิครับทุกคนดูสิ เป็น map แนว Blox Fruits ก็มีเกาะนะทุกคนแล้วก็ก็สำคัญเลยมันคือมีมคนทุกอย่างคือคือมีมหมดเลยครับทุกคนแล้วคนที่สงสัยว่าทำไมผมวิ่งเร็วจังเลยนะครับทุกคนดีจริงครับผมวิ่งเร็วมากเลยนะขนาดนี้ผมยังวิ่งไม่ได้วิ่งเลยนะดูสิ โอ้วิ่งอย่างเร็วเลยนะเนี่ยขนาดผมวิ่งแล้วเนี่ย วันนี้เราจะทำอะไรนะคนวันนี้ผมก็จะเออมารีวิวผลแล้วกันนะทุกคนนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็วิวตันแล้วนะตันแล้วแล้วผมอยู่ในโหมด V เออ วี พี ด้วยนะคน แล้วผม ที่ผมวิ่งเลยก็เพราะว่าผมซื้อไอ้คนนะ ห้าเจมคือการซื้อเผานะคน ผมซื้อเผาอะไรไม่รู้นะแต่วิ่งโคตรเร็ว เป็นเผากระต่ายเออนะกระต่ายกระต่าย เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวผลเรามาทำความรู้จักกับ map เฮลี่แห่งมีมกันนะครับทุกคน ทะเลแห่งมีมเนี่ยมันก็คล้าย Blox Fruits นะคนแค่ เรา มีอะไรแบบ แบบว่า มีผลเออมีผล มันก็มีผลนะนะคนแล้วควรใช้ผลแห่งความมืด ดูสิครับทุกคน ก็เป็นผลของน่าจะเป็นผลของหนวดดำนะก็หน้าหนวดดำ แล้วก็มีฮักคีด้วยเออฮักคี ผมก็ที่สำคัญเลยผมมีดาบยูรุด้วยนี่ ดูครับทุกคน จะไปจะไปจะไป ดูสิคนมันก็เท่นะ ตีก็แรงนะคนเดี๋ยวตีคนดูเลยปับปับเกียร์สี่พันนะดูสิ มันเอาฟรีนะคนเนี่ยอันนี้เอาฟรีได้นะ มันก็ต้องไปตีบอสด้วยเออ แล้วผมก็มีเลือดห้าพันแล้วผมก็ที่ผมมีเลือดห้าพันไม่ใช่ห้าพันสิห้าหมื่น เพราะว่าผมใส่หมวกครับคุณ หมวกอะไรเหรอไปดูคนกัน คือเอาหมวก เธอ มองไม่เห็นนะผมมันติดหมวกผม อ๋อยังไงเลยครับมันคือหมวกอมองอุสกันอมองอุสแล้วมันคือมีมอมองอุส ทุกอย่างคือมีมรู้สิครับนี่คือมีมทั้งหมดเลย และนี่คืออันดับหนึ่ง อันละเรามารีวิวผลกันต่อเลยนะทุกคนเออนะ นี่ผมรีวิวผลจากคนมืดของผมมาแล้วผลความมืดของผมผมได้ไปใช้ skill หนึ่ง skill นะครับ skill พ่นไฟนะครับ เออไม่หนเนาะก่อนนะ เฮ้ยเป็นคนขอมัน reload กันนะ อะไร skill ไม่ออกทุกคนเฮ้ย skill มัน ไม่ออกเฮ้ย ดูสิไม่ออกไหม เฮ้ยผลไม่ออก skill ผมเออออกมาแล้ววะนี่ครับคือ skill นี่ ผ่อนผ่อนพลังออกมานะดูสิ ทางตีระไกลปะมันตีระไกลนะความจริงอ่ะ แล้วก็ skill ต่อไปนะคน เออเอาไว้หมอยระไกลด้วยปามีดเอาไว้ฟันหัวศัตรูจนหัวขาดเลย ต่อไปก็ skill ที่สามแล้วนะ skill ที่สามคือ จะพ่นน้ำหมึกออกมาให้ศัตรูเราดูนี่แล้วก็เจ็บก็มาหาเรา ส่วนอันที่สามก็ ระเบิดตูมตามนะ เดี๋ยวจะลองกับเจ้า ลูกปั้น ชาร์จพลัง แล้วก็ปุ้ม ตาม ตีหนึ่งครั้งเท่ากับ damage เจ็ดพันนะถือว่าแรงโคตรโคตรเลยที่มันแรงโคตรผมก็ up ไปด้วยนะครับทุกคน ปกติไม่แรงขนาดนี้สักหน่อย ส่วน skill สุดท้ายคน เอาละเตรียมพร้อมแล้วก็ตีโพสหมุนปู เฮ้ยหมุนเนี่ยครับผมเราก็จะปล่อยคนน่าดูออกมาให้ศัตรูเราบินขึ้นบนฟ้าแล้วก็ลองหลอกไป ซึ่งไอ้ผลเนี่ยถือว่าฟาร์มได้ดีอยู่นะทุกคนเพราะว่าตีไกล เดี๋ยวผมจะให้เราทุกคนดูเลยนะ เราอยู่ตรงนี้ แล้วผมกับ skill นะ แล้วก็หมุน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 ดูสิคนแค่หมุนเราก็ ฆ่าได้หมดนี้แล้วอย่างคน ความจริงเราก็ต้องหมุนก็ได้นะมันตีเป็นวงกว้างด้วย เนี่ย เป็นตีเป็นวงกว้าง ถือว่าเป็นการฟาร์มที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราดูผลต่อไปกันนะคนไป ลองสุ่มก่อน ลองสุ่มหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยหายากอ่ะแต่ผมว่าไม่เอาดีกว่านะ ความจริงผมก็มีผลแล้วนะ นี่ผมผลเต็มไปหมดเลยทุกคน ดูสิ เราจะมีผลเรื่องผล มูจิก่อนนะอ่ะ ผมไม่ต้องเสียดายความมืดผมมีเยอะแล้วกัน ไอ ผลแห่งความมืดผมมีโคตรเยอะเลยนะ เออผลเนี่ย ผล ระดับเออความจริงคือผลที่สูงข้าง มันเป็นผลที่ดีสุดแล้วมั้งไอ้ที่สีแดงแดงคนมันคือผลระดับตำนานนะ เดี๋ยวลองกินกันนะค่อนข้างจะสุ่มได้ง่ายอยู่รู้นะนะคน มันไม่ค่อยยากขนาดนั้นเอาล่ะเรากินกันคนนู้นผลโมจิทุกคนนะ แล้วเริ่มมาจาก skill แรกกันเลยทุกคน skill แรกคือ ป้าบ เราปล่อยขึ้นระเบิดมา แล้วมาลองกับเจ้านี่กันก่อนเริ่มปุ๊บปนไหม จับปุ้ม นี่เออเราตี คือเวลาเราตีนะคนมันจะขึ้นเวลเลยนะ สำหรับคนที่แบบว่าฝึกซ้อมด้วยผมมีคูณสองแล้วนะไอ้คูณสอง อี พี อะนะความจริงผมไม่ได้เติมนะมันเอาฟรีได้ซื้อจากเจมนะคน เออบนเกาะทะเลทรายนะคนซื้อกันได้ราคาก็ข้างจะแพงเลยนะคน สองร้อยกว่าเจมเลยมั้งบางทีก็ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย เอาละเราจะมา skill ที่สองนะคน skill ที่สองคือ skill อะไรกัน โอ้เราพ่นเหมือนเป็นกาวเฮ้ยกาวบอกเลยคุณ นะ ไม่ออกมาอีกแล้วเหรอ ทำไมนี่ไง ตีเป็นวงกลางนะมันไม่มี skill ที่ตีไกลๆอ่ะ ได้เมตรเมตรสูงสุดก็หกพันสองร้อย ที่สอง โอ้เราไปหนวดปลาหมึกมาเออโอเค นี่นี่นี่ปล่อยฝนมาเออนี่ไงปล่อยเป็นวงแบบรอบตัวเราคน ก็คือเนี่ย เอ๊เนี่ยคนพลังแห่งโมจิมันก็ต้องมีนี่ทุกคน มันตัวซ้ายคนเอาละ ได้เวลาเว้นแล้วคน ดูดูสิ โอ้ อืมอืม โอ้โห โอ้โห เว้นจริงๆคนเทมโมตัวซ้ายเนี่ยท่อนี่ท่อกี่เนี่ยโคตรดังเลย เอาล่ะเราเปลี่ยนกันก่อน ผมไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลองไปชนเจ้าผู้ปันฟับพางเลย เอาละนะ เตรียมพร้อม ไปวุ้ม เลื่อยหน้าเลย เตรียมชนแล้วแล้วก็ ปุ้มตายไหมนะ ไม่ตายคนอะไรนะ skill skill ดิ ผลโมจิแล้วก็รีวิวไปหมดแล้วนะคนนะไม่มีอันไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวผลต่อไปกันเลยไป มีผลอะไรดีกันนะคน ผลแห่ง พลังความมืดผมมีโคตรเยอะเลยนะเนี่ย พลังแมวฟ้าป้าคน น่าลองนะคนนะ นี่ โอ้ยปีกปีกเนี่ยดูดิเรื่องแสงมาเชียวทุกคนเอาละผมลองกินดูนะ อืมอ่าอร่อยจนเมาเลยคนเอาละนะ ไหนสิลองอุ้ย skill มันมีแค่สี่ skill เองอะถือว่าน้อยนะ เออดูสิดาบมันมีประมาณสอง skill อะก็เหมือนผมมีดาบอยู่ลูกสองอันนะแต่ก็ไม่ได้มันอาจจะไม่เน้นพลังหน่อยแบบ skill นะแบบ skill เยอะๆแต่ว่ามันอาจจะเน้นความแรงก็ได้คนผมไม่รู้อันไหน skill ไหนแรงมันนะก็ถือว่าทดสอบไปว่า skill อะไรแรงมั่ง skill แรกเอาละอุ้ยยิงพ่อป้ามามันก็เป็นพ่อป้าคนนะคือพลังสป้าปุ้ม ยิงเข้าไปศัตรูถึงก็ล้มเลยเอาละ skill ที่สอง โอ้ยว่าคุณปล่อยสายฟ้ามา อุ้ยถือว่าดีนะ เป็นการเหยียบแบบว่าเป็นปืนกลนะบูม เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดแล้วคน เฮ้ย เป็นรอตั้งเลยคนเจ้าทะเล มาเปิดหาขี้ก่อน เอานะ แล้วเราไม่ปุ้ม เอาละเต็มหน้าฟ้าป้าแล้วก็ปั๊บปุ๊บใช้ดาบไปดู ดาบยูถีตีแรงมากเอาละเลือดลดไปเยอะเลยฟัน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  จุ๊บโอ้ยอาคีหมดพอดี ผมไม่สนครับผมจะฟันอย่างเดียว เรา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 นี่นี่นี่คือ เออป๊อปแอร์บอลไอ้เจ้ามันคือเจ้าทะเลแต่มันป๊อปฟ้านะคุณนะคือ มันเออมันบอกมันดับของแล้วนะคนแต่มันก็ดับของนะไม่ใช่ว่ามันไม่ดับของ มันเข้ามันก็วิวหูเพื่อสองพันนะก็ถือว่าคนวิวตันก็ฆ่าได้ แต่ก็ถ้าเราไม่ไปตันเราฆ่าได้ทุกคนนะ ก็ตายเกิดตายเกิดแล้วคนผมเคยเนี่ยผมก็ยังตายเนี่ย แค่ผมไม่หลับเลยผมจะเผชิญหน้ากับฟ้าป้าตัวนี้ก็ฟัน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  เอาล่ะผมไม่ได้เปิดอาคีป่ะเออลืมเปิดทุกคน เดี๋ยวไปไรก็ถือว่าผม ไม่ตายเลยนะจะฟัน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  อุ้ยผมเดินพลัง เหมือนว่ามันจะมีผลอันนี้เปล่าวะ เนี่ยผลไอ้ไอ้ที่มันไปเนี่ยเจ้าทะเลปะเออทะเล มันคงเคยใช้นะแต่ผมตอนนั้นผมเวลกากมากผมก็เลยใช้ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้ up skill ผลเลยผมก็เลย ตีโคตรเบาคนไป up หมัดแทนนึกก็หมัดเป็น skill ผล ผมเนี่ยอย่างนั้นยังเล่นไม่ได้เป็นเลย เอาละจะใกล้ตายทุกคน อุ้ยตีโคตรแรงเลย แบบหนึ่งเพื่อน ไม่รู้ว่าเราจะนุ่นแต่ว่าคนจะได้อะไรเปล่า ผมเอาละอย่าชิงโอ้ตายไปเลยเออมัน drop gem ด้วยนะคน แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นั่นแหละนะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ gem โอ้ นี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะเรายังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะผลเราไม่ได้ใช้นะทุกคนเนี่ยไม่ต้องมียิงปืนเกินปิ้วๆเลยนะเนี่ย เออมีคำนึง ยิงยิง เหมือนจะเออตีประมาณสองพันเปล่าคน ทีละสองพันป่ะ ที่ที่นี่ ทีละเจ็ดร้อยห้าสิบทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเรา skill นี้นะอุ้ย เฮ้ยคนนี้ ยังไงทุกคน เนี่ยเดี๋ยวหมอผมใส่อุ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนอุ้ย นี่คือหมอที่ผมใส่คนเห็นยังครับเอามาอุดเอามาอุด อุ้ยเนี่ย เนี่ยคือหมอผมใส่ โอ้ยมันขับคนยากเลยผมความจริงมันขับง่ายนะแต่ผม เลื่อนมอยๆคน มันก็เหมือนผลแสงแล้วนะ ถือว่ามันก็ดีอยู่ แล้วเวลาเราบินอยู่นั้นเราไม่สามารถใช้ skill ได้เลยทุกคนดูสิคือว่าเราวิ่งกันเราก็ skill หมด มันจะก็ตายแล้วอุ้ยกด skill ไม่ได้ก็โดนยิงปังตาย <laughs> แล้วก็ต้องกด skill ซ้ำด้วยนะ นี่ก็อันเดิมแล้วก็มันติดเป็นเหมือนเดิมเอาล่ะเรามา skill อันต่อไปเลยทุกคน ป้ามอุ้ย เฮ้ยถือว่า แรงอยู่นะ เหมือนผลแห่งความมืดเลยคน ทุกคนว่าคนผลแห่งความมืดดีกว่าแล้วมั้งมันตีไกลด้วยตีไกลด้วยนะ ก็ถือว่ามันตีวงกว้างด้วย เอาล่ะเราวิวผลต่อไปเลยทุกคนนะ จะวิวผลผลหมาทุกคนมันคือผลอะไรครับน่ะ ไหนสิ มันคือผลเดียวกับคนนี้ มันคือผลเดียวหรือเปล่าคน เดี๋ยวผมช่างเลยนะผมเอาใหม่ผมก็สุ่มใหม่ก็ได้นะผมก็ไม่ยืมด้วยนะเนี่ย ร่างกายผมเริ่มเด็กไปแล้วคุณผมเริ่มรู้สึกเหมือนผม แบบว่าร่างหัวผมใหญ่ขึ้นแล้วปากผมใหญ่เว้ยหรือว่าผมคือหมา เฮ้ย เออ skill ก็เหมือนเดิมนะว่า skill เหมือนเดิมเปล่า ปล่อยหมาออกมาเออเหมือนเดิมเลยคน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเดี๋ยวนะ โอ้ เฮ้ย ไม่หมานี่มันหมาข้างบ้านฉันเลยคนแบบว่า อุ้ยตีหนึ่งครั้งหกพัน ถือว่า มันดีไหมอ่ะ ลองหมุนสิ มันก็ปล่อยไปครึ่งเสียงโซนิก แบบว่าเปิดลำโพง ออกมาสิ บู โอ้แบบ คนอื่นก็หนวกหัวกันนะ เฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยอุ้ยวิ่งเร็วมากคุณขนาดผมวิ่งเร็วนะผมยังวิ่งเร็วอีกเหรอโว้ วิ่งแข่งกันได้เลยนะแหมนะแหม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 เอีย รถเบรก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 ก่อนเบรกก่อนเบรกเบรก เฮ้ย ใช้ skill ได้ด้วยเหรอ มันก็ดีนะเฮ้ยนี่คือ skill เออ มันไม่เหมือน skill ป่ะ เหมือนเป็น วิ่งเรือนะมันคือวิ่งเรือนะแต่ว่าใช้ skill ได้ป่ะป่ะ เฮ้ยเบรกเบรกเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ก็ดีอยู่นะ ส่วนแบบสำคัญเลยคุณนะ ลงน้ำได้ทุกคนเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะไม่นู่นนะ เนี่ย skill กูวิ่งไปเลยปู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 บอลบอล เฮ้ยกูดูไม่ได้คนเหมือนว่าเราวิ่งกูดูไม่ได้แล้วนะข้อเสียก็คือดูไม่ได้ เดี๋ยวเรามาใช้ skill ที่สามกันเลยนะคน นี่ ไหนสิลองใช้สิ ฮะ อะไรนะไม่เห็น skill bug วะเนี่ย เดี๋ยว skill มัน bug คน มันมันมันเป็น bug อะไรนะมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน skill ไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเออ เฮ้ย skill คืออะไรคน เดี๋ยวนะ อุ้ยน้องแสงบีมอุ้ย บูม บูมอุ้ย เป็นแบบว่าว่าเราแบบ เสกเอ่อยานอวกาศมาคนดูดิยานอวกาศแบบบูม พังเลย บ้านเมืองเละเทะเหมือนก็อดซิลล่ามาบุกบ้านเมืองนะคุณ เดี๋ยวมาดูคนต่อไปกันเลยคุณปล่อยคุย ตายนะ คนแห่งความทอง พ้นทองคน ร่างกายไม่ทองทองเกิดวันรวยเลยใช่ไหม เอาแล้วนะ ผมลองกินดู โอ้ อา เอือ แต่ว่าผม หน้าผมยังเหมือนเดิมทุกคนเฮ้ย หน้าผมยังเหมือนเดิมดูสิ <laughs> อ่ะนะเฮ้ย skill ก็เหมือนกันป่ะ เฮ้ย โบไปขึ้นน้ำเลย ผมยังงงเลย โอ้คิสตันเลยกดทีแรก ไม่ฉลามนะคน <laughs> เฮ้ยปล่อยฉลามมาแบบปิ้วปุ้มเหมือนเราเล่นลูกโป่งคนแล้วก็มาแตะหน้าคนเล่นลูกโป่งดีก็เดินไปเดินมาลูกโป่งเป็นจุดต้นไม้อย่างปากดังปุ้ม ปืนปืนระเบิดมันก็ตายหมดเกลี้ยงแหละ skill ที่สอง โอ้อ๋อมันก็เหมือนพลังโมจิเปล่าวะคนเออนะเป็นหนวดเส้นๆมันกินได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันสโนคงคน พลังแห่งสงอคงแหมแน่แน่แน่ แต่บินไม่ได้นะคนนะ บินได้เปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะ มันขึ้นนี่ก่อนนะ อืมชุบ อืมเออเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่เราจะไป ปกติเอ่อเราจะรับ quest ได้หนึ่ง quest ใช่ไหมทุกคนทุกคนคงได้รู้ว่าผมถามเรื่องนี้ทำไมนะก็เพราะว่าเราแบบเนี้ยเราสามารถ มี quest ได้สาม quest ทุกคนสามารถทำได้แบบว่าสามอันเลยนะคุณดูสิแต่ราคามันก็กินเกินขาดเลยคนดูสิ ตั้งหนึ่งล้านห้าแสน เราต้อง up ไปแล้วนะครับคนตอนแรกก็จะพูดแพงไปมันเหมือนซ้ายแล้วมั้งห้าแสนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถือว่าคุ้มนะคน แบบว่าเรามาถึงการพับบ้านโอ้โห ฉันจัดการแกนะแล้วฉันก็อย่าไหนด้วยนะยุบจุบจุบ ทีนี้แหละได้ถึงเวลาฟาร์มซะนะอย่า ลูกค้าบอกฟาร์มไป skill มันมาขึ้นวะเนี่ยขึ้นสิ เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่าใช่ นั่งอยู่ <laughs> อะไรบูมก็ ชับปังตาย แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆถือว่ามันมันมันเดี๋ยวเราตังค์เป็นล้านเดี๋ยวซื้อนี่ต่อ <laughs> ผมยังไม่ลองที่ทีนะ ก็ โก้ ปุ่ม เออ นี่เป็นสองคนบินได้เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดอีกแล้วคุณ เดี๋ยวเราไปลองกับอันนี้ผลนะ เราจะลองใช้ผลมั่ง เอานะ นายก็เป็นเจ้าใช่ไหมนายอยู่กับน้ำฉันก็มีเหมือนกันนะเอาไปเลย พลังแห่งฉลาม ตีโคตรไก่ทุกคน เอาไปกินซะฉลามน้อย อาร์ พี จี กูตีแรงนะอุ้ยโอ้นายปล่อยระเบิดไปเลย โอ้โอ้โอ้ ลืมไปด้วยเรามีหาขี้นี่หว่า เฮ้ยเราบินได้ทุกคน นี่คือครั้งแรกที่บินได้โอ้แล้วก็ skill สาม อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เลือดผมรอดนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันก็จะรอดนะ ฟันเลือดเร็วเหนือแสงชื่อ skill อย่า ปล่อยลำแสงมา เออ ตาย เออ นี่คือตัวนี้ก่อนที่มันรวมตัวกันฟาร์มฟอร์เมอร์ เดี๋ยวขอใช้ skill ก่อนนะเมื่อกี้ ฮะ เฮ้ยร่างกายผมเป็นทองเดี๋ยวบอกว่า เราเสียสละด้วยตัวเองเพื่อสิ่งนี้หรือ นั้นก็มาเลย ฉันจะไม่ยอมแกแน่นอน ร่างกายแห่งทองอย่า ฉันน่ะแข็งแกร่งไร้เทียมทานไม่ใช่คือทองไงอย่า แน่จริงก็มาสิฉันน่ะมีสองเลเวลนะ ทั้งเป็นทองแล้วก็มีฮาคิใหญ่ๆตีไม่เข้าหรอกนะอุ้ยตีเข้าเดี๋ยวว่าอุ้ยเจ็บเจ็บโคตรเจ็บเลยเดี๋ยวก่อนจะกระปี้โอ้ยเออ เอออุ้ยจะใกล้ตายแล้วนะ อย่า ตีสังสามหัว อ้วอย่าอย่าเอาไปกินซะ skill หมุนบูบู หมุน หัวไปไหนวะ อย่าอย่าอย่าไม่น่าจะใกล้ตายแล้วพลังแห่งทองเออ เฮ้ยแต่ก็ดีนะคนดูสิ เลือดหู หนึ่งแสนเฮ้ยมันก็ดีนะคนเพิ่มเลือดด้วยอ่ะ เหมือนว่า ไม่ว่ายังไงคนเหมือนว่าเราจะสู้กับใครสักคนนึงนะอย่างเช่นแบบว่า สมมติว่ามีนายอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็เราแบบ เราแบบดับจ้องแล้วเขาคือแบบว่ามีเลือดแบบมหาศาลแบบอัพแต่เลือดเลือดเลือดอย่างเดียวแล้วฟันชุบชุบชุบแต่เขาตีทีเดียวเราเลือดเหลือไม่กี่อันนะคุณแล้วกด skill นี่แบบปุ๊บเลือดหนึ่งแสนแล้วฟันก็ปูเรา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  ปูม เออนะมันก็ดีทุกคนนะ skill พลังของทองเนี่ยเหมือน skill มันจะไม่หายเลยนะ เออก็ดีสิครับนั่นก็ มาดิครับอืมมีเลือดเหรอครับน้องๆอย่า จริงมาใส่เออ skill นี่อันแรกนะ เออผลนี่อันแรกคนนะปกติ ผมก็ไม่ได้ใช้ผลผลเออไม่ใช่ปกติก็ไม่ใช่ผลอยู่แล้วผลจะแต่ดาบนะ ไม่ต้องเอาผลทำไมก็เอาไปเถอะนะเผื่อว่าเราจะมีพีกันหน่อยทุกคน อย่าเอาเราเฮ้ยมันก็ดีนะคนเนี่ยอุ้ยตายแล้ว ไหนสิเฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันดับของ เออ ว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง บอกเลยนะคนการที่เราตีเจ้าทะเลเนี่ยมันก็ถือว่าดีนะถ้ามันดับของเนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลย ทุกคนต้องเก็บด้วยนะถ้าแบบว่ายังไง บางทีแบบ มันใช้ตังค์โคตรเยอะสิบล้านทุกคน บอกเลยผมก็ชาตินี้ผมก็ เออก็หาไม่ได้นะผมผมหาได้ผมมีตังค์อยู่สี่สิบล้าน ทุกคนก็เก็บของได้นะแต่ผมบอกเลยว่ามันมีวิธีเก็บมันเก็บยังไง แต่ก่อนอื่น นะ ผมต้องรีบเป็นสนอคงแล้ววิ่งไปอย่า ชุบ รีบไปสิ อุ้ยดำดินเฉยทุกคน ไม่เอาคน เดี๋ยวผมตาย ไม่อยากตายด้วย ถือว่าหายากนะ โอกาสก็จะยากหน่อยทุกคน ตรงนี้คือที่เอาดาบอยู่รู้นะมันก็เป็นบอสเหมือนกันนะคน มันก็เหมือนบอสเจ้าทะเลอะไรนะแค่เราไปตีบอส เอาละ ไปไปไป มันไกลจังเลยอ่ะ ไกลจังเลยนี่ ถึงยังอ่าแล้วถึงแล้วทุกคนอันนี้คือก่อนะมันก็มันก็มีอาวุธด้วยเออแต่มันเคยได้ยังไม่ได้เลยทุกคน แต่ว่ามันก็ข่าวยากหน่อยนะ วิวหนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ข้างบนนี่ทุกคนนะนะเฮ้ย skill ทองไม่หายเลยทุกคนดูดิเฮ้ยดีนะ นี่ให้เราเอาตรงนี้นะมันจะมีนุ่มหนึ่งคนบอกว่าเฮ้ยนายน่ะมีของมาแลกกับฉันได้เปล่า บอกมีสิฉันให้ดูเลย นี่ไง หัวใจเจ้าเธอน่ะฉันเอามาจากลูกตามันน่ะฮะเอามาจากลูกตาเนี่ยหัวใจมันตรงลูกตาเลยคนมาพูดเล่นๆหน่อยนะ เอาละแล้วก็แลกกันมาเสียเงินมาสิบล้านเดี๋ยวบอกว่าโคตรดีเลยนะ เดี๋ยวเลยดูนะ ไหนวะเนี่ย นี่ไง โอ้โห เราจะได้ประตู portal นะคุณดูสิประตูแบบไม้คราฟนะคุณ ตีได้นะไม่ใช่ว่ามันตีไม่ได้โอ้โห ดูสิจุด skill ดีเลยมันคือมัน warp ได้นะคุณปุ๊บ ดูสิว่าเราจะ warp ไป ว่าโอ้โหอย่าไปเลยอ่ะ warp ดีกว่า ยูฮูถึงมาแล้ว อย่างนี้ก็ดีนะคุณนะยังมาจากประตูเนี่ย ความจริงมันก็มีก่อนะไม่มาสักที เดี๋ยวคุณบอสเอามองคุส <laughs> ผมขอจบคลิปนี้ขอบคุณคุณเข้ามาในอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยครับขอไปบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย โอ้